หันมาโบกมือหน่อย
นี่ทุกคน
โอ้
ห้องเรียนมันดู modern มาก คือที่โรงเรียนเก่าหนูมันยังเป็นกระดานที่แบบไม่ใช่แบบเนี้ย
ถ้าวนเสาเนี้ยวนรอบเสาเนี้ย3 รอบจะเจอจระเข้ เจอจระเข้ยัง
ที่หนูอยากเห็นมากที่สุดคือโรงอาหาร หนูอยากเปิดเทอมเพราะอยากไปโรงอาหาร อาหารเยอะมากสปาเกตตี้ต้มยำใช่เขาให้เยอะไหมคะ
สปาเกตตี้ต้มยำ อืม
คนเมื่อไหร่จะเปิดเทอมหนูอยากเปิดเทอมแล้ว คือแบบที่แรกที่หนูจะมาหนูบอกเลยว่า ที่นี่โรงอาหาร
โรงอาหาร
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับหมิงหมิงนะคะ ทุกคนคะแล้วหนูก็มีข่าวจะบอกด้วยนะคะ เป็นข่าวที่แบบสำคัญมากค่ะทุกคน นั่นก็คือหมิงหมิงย้ายมาเรียนอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ นั่นก็คือโรงเรียนสาธิตรามนั่นเองค่ะทุกคน วันนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็เลยว่าจะมาทำคลิป Vlog One Day ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมีคนพาทัวร์โรงเรียนค่ะ ซึ่งคนนั้นนะคะนั่นก็คือ พี่แอนนี่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพี่แอนนี่นะคะก็จะอาสาสมัครค่ะพาหมิงหมิงนะคะ แล้วก็ทุกๆคนที่ดูนะคะ ทัวร์โรงเรียนของเรากันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากดูแล้วก็ไปเจอกันเลยวู้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังเดินทางไปสาธิตรามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าถึงไหนแล้วไปดูกันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงเรียนใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือสาธิตรามนั่นเองค่ะ นี่ค่ะสาธิตรามของเรา เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นตึกใหม่ที่หนูจะได้เรียนนะคะนั่นก็คือตึก DS7 ค่ะ
ใช่
มีทั้งหมด 9 ชั้นแต่ว่าหนูยังไม่รู้ว่าหนูจะได้เรียนชั้น
9 ชั้น แต่ชั้น9ขึ้นไม่ได้นะ
หนูให้8ชั้น
โอเค
8ชั้นโอเคค่ะ ที่หนูอยากเห็นมากที่สุดคือโรงอาหาร เพราะว่า
อยู่ตรงนู
จริง้ไหม
น อยู่ตรงนู
งั้นเราไปที
้น
ละทางกันดีกว่า โอเคค่ะไปด้านนี้
โอเค
อ่ะวิ่งไปวิ่งไป หันมาโบกมือหน่อย
เฮ้ยโอ้ นี่ขนาดเล่นไม่เป็นนะเนี่ยทำไมเล่นได้เท่ามินนี่เลยอ่ะ
ก็นะผมมันเก่ง หนูมันเก่งอะ เราซ้อมบาสเสร็จแล้วเป็นเวลา
ทำบ้านเสร็จ
3 ชั่วโมงที่เราเล่นมาเหงื่อแบบเต็มเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ตึก DS7 แล้วก็ DS4 นะคะ
นี่อันนี้เป็นตึก แบบ จริงๆมันเป็นตึกของห้องพักครูพละ
หนูจะเรียกตึกนี้ว่า
ดู แล้วดูพี่เรียนลำบากมากเลยแล้วดูหมิงได้เรียนดิ
โอ้มันต่างกันฟ้ากับเหว หนูจะเรียกตึกนี้ว่าตึกอะโวคาโดเพราะสีมันเหมือนอะโวคาโด อันนี้เป็นตึกเรียนหรือว่าตึกอะไรคะ
ตึกเรียนเลยตึกของน้องมอต้นเรียนเลย
แสดงว่าหนูก็จะได้เรียนใช่ไหม
ก็คือหมิงจะอยู่ตึกนี้เลยอ่ะ
โอเค
โอ้เราจะไปชั้นไหนกันหมิงมสองใช่ไหมชั้น
มสาม
มสามนะเฮ้ยมสามชั้นเตี้ยมสามประมาณชั้นสี่อะ
ฉันเตี้ยมาก เดี๋ยว
นี่ห้อง
ม2/10นะคะของหนู
อ้าวแปลว่าชั้นล่างอ๋อนี่ไงมสามมสามเท่าไหร่นะ
8
ไปเดินไป
ของเราม 3/8
เดี๋ยวต้องเดินลงมาในฝั่งนู้น นี่ก็เป็นมุมถ่ายรูปเหมือนกัน แบบถ่ายแบบอย่างนี้เออ อะแคป
ไป เราไป3/8ของเราขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างคะ
ลงลงลง นี่3/8อยู่ใกล้ห้องน้ำหญิงอยู่นะ
อุ้ย8เฮ้ยแต่ว่าตรงเนี้ยแสงมันไม่ค่อยสวยอะแบบมันไม่สว่างเท่าข้างบนอะ
ใช่ แต่ดีแล้วไม่ร้อน
มันมืดๆอะถ่าย TikTok ไม่สวยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะทุกคน
แสงฝั่งนู้นไง
อุ้ยทุกคน
โห
ห้องเรียนมันดู modern มากคือที่โรงเรียนเก่าหนูมันยังเป็นกระดานที่แบบไม่ใช่แบบเนี้ย
อ๋อนี่เป็นกระดานกระดานอยู่ฝั่งนี้
ผ่านไปแล้วนะคะ3/8เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหน
ลงไปลงอาหาร
ไปดูโรงอาหารนะคะคือแบบหนูได้เพื่อนมาแล้วใช่ไหมก็คือเพื่อนหลายคนเลย
บนโรงอาหารเหรอ
ใช่ คือหนูถามว่าโรงอาหารอะมีเมนูอะไรแนะนำไหมเขาบอกว่า
อ๋อ
โหเยอะมากไม่รีบแบบคือหนูแบบหนูอยากเปิดเทอมเพราะอยากไปโรงอาหารอันดับแรกเลย
อ๋อนึกว่าเพื่อนบ่นว่าโรงอาหารไม่ดีคือดีใช่ไหม
ดีเขาบอกว่าอาหารเยอะมาก
ใช่อาหารเยอะ
มีขนมนู่นนี่นั่นหนูแบบ
ใช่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 มันจะมีร้านขนมอยู่
อันนี้คือโรงอาหารใช่ไหมคะ
นี่ถึงแล้วใช่โรงอาหารเนี่ยรุ่นหมิงดีมากเลยเพราะว่าเนี่ยเขาเพิ่งทำแบบเขาเพิ่งทำผนังใหม่แล้วก็เพิ่งทำพื้นโรงอาหารใหม่แล้วก็เพิ่งทำตึกใหม่เสร็จที่จะ
ถือว่ากว้างมากเลย
แนะนำร้าน จ้าโอ
เออใช่
จ้าโอจ้าโอคือเด็ดมาก
เขาบอกว่าร้านอาหารตามสั่งแบบสั่งอะไรก็ได้
ใช่จ้าโอเด็ดมากชื่อเจ้าของร้านคือพี่ตาลถ้าที่พี่ชอบกินนะคนแบบต่อคิวยาวเลยอ่ะก็คือกันเอง กันเองนี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
เขาให้เยอะไหมคะ
เยอะอันเนี้ยเยอะมากคือกินอิ่มอ่ะนี่จ้าโอจ้าโอตามสั่ง
นี่ไง เขาบอกว่าเมนูที่เพื่อนหนูชอบนะก็คือ
คือ สปาเกตตี้เหรอสปาเกตตี้ต้มยำ
เออสปาเกตตี้ต้มยำใช่
เห็นไหม
แสดงว่าถูกรุ่นชอบอ่ะเนี่ย
คนจริงคนจริงอยู่จริง
ทุกคนเมื่อไหร่จะเปิดเทอมหนูอยากเปิดเทอมแล้วคือแบบที่แรกที่หนูจะมาหนูบอกเลยว่าที่นี่โรงอาหาร
ลงอาหาร ถ้า
วนสนามหรือว่าวน
รู้ป่ะไม่ถ้าวนเสาเนี้ยวนรอบเสาเนี้ยสามรอบจะเจอจระเข้
ลองดู มาค่ะ ลองวนหาดู หนึ่ง หนึ่งรอบ
สาม กลับมาที่เดิมก่อน เอาเลยไม่งั้นมันไม่ขึ้นมาอ่ะหันหาเสาดิ หันหาเสา เจอจระเข้ยัง
หนูไม่มีอะไรจะพูดเลย
อ่าค่ะ เอาไว้หลอกกระบือแถวนี้นะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เรือนไทย
เรือนไทย
เป็นเรือนที่เป็นธนาคารโรงเรียน แต่ว่าเขาจะบังคับเด็กนักเรียนทุกคนเปิดธนาคารออมสินเพื่อให้เก็บออมเงิน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะ และถ้าเวลาเพื่อนบอกว่าเจอกันใต้เรือนไทยก็คือมาตรงนี้ อันนี้คือคำฮิตสาธิตรามนะคะ เจอกันใต้เรือนไทยนะ เจอกันหนามบาสเดี๋ยวไปรออหอ หรือว่า รออหอ โรงอาหารไง
อ๋อ
เจอกัน รออหอก็คือเจอกันโรงอาหาร
เจอกันโรงอาหาร
อันนี้คืออาคารสวรรคโลก และร้านนั้นอะสีชมพูชมพูอะคือร้านมิง พูดสิ
ร้านนี้
เออถ้าเพื่อนบอกว่าไปร้านมิงมันไหมก็คือไปร้านนี้แล้วถ้าเพื่อนบอกว่าไปสวรรค์ล่ะ
รวมไปถึง นี่
ใช่ก็คือตรงนี้แหละ
ตอนแรกหนูอ่านว่าสวรรค์โลก
สวรรคโลก
มีรถมานะคะเดี๋ยวเราระวังรถตำนะคะทุกคน
ระวังรถ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ vlog วันนี้นะคะที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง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 
ฝ่ายมัธยมค่ะ
โอเคค่ะฝ่ายมัธยมด้วยนะคะค่ะใครที่ชอบโรงเรียนนี้ก็สามารถย้ายมาได้นะคะ
เหมือนน้องหมิง
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบนะคะถึงแม้ว่าแบบมันอาจจะงงๆนิดนึงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
จำอะไรได้บ้าง
จำอะไรไม่ได้เลยรู้แต่ว่าหนูเรียนอยู่ตึก TSR 7
DS7 เฉยๆ
ค่ะจบแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ไปรับหนังสือมาแล้วนะคะได้2เล่มค่ะเป็นภาษาอังกฤษนะคะเป็นหนังสือที่ค้างเดี๋ยวเราจะไปรับชุดต่อเลยค่ะไปดูกันเลย นี่นะคะที่รับชุดของเรา ทุกคนเรารับชุดมาแล้วนี่นะคะเป็นถุงใหญ่เลย นี่เดี๋ยวเราไว้จะไปรีวิวที่บ้านนะคะ ได้แล้วโอ้ในที่สุด